เพื่อน พามาทำข้าวปั้น6คำนะครับผมมาครับโบ๊ะบะกันเลยข้าวปั้น6คำสุกนะครับ นี่ครับผมเราก็ปั้นกันเลยครับเพื่อนๆปั้นก็6คำสุกพร้อมแต่งหน้านะครับผมเซตนี้ขายดีมากเลยครับผมโอ้โห ลูกค้าชอบทานมากครับผม ลูกค้าเด็กๆนะครับผมพ่อแม่ที่ชอบไม่ชอบให้ลูกกินดิบนะครับผมชุดนี้จะเป็นชุดที่ signature เมนูเลยครับขายดีมากครับผมข้าวปั้น6คำแต่งหน้านะครับผม นี่ครับข้าวปั้น6คำนี้ครับผมเราก็จะ burn ไฟให้สุกนะครับ burn ไฟประมาณ 70% นะครับเพื่อน ถ้า burn มากมันก็จะแข็งครับผม ประมาณ 70% นี่ครับ นี่ครับผม จะ burn ไฟแล้วนะครับนี่ครับ ด้วยความร้อนครับผมประมาณ 300-400 องศาครับกับจากแก๊สหัวแก๊สนะครับผม นี่ครับ burn ก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆโบ๊ะบะเรียบร้อยเสร็จครับผม จัดเซตเลยครับทีนี้ครับผม จัดเซตปั๊บ เราก็จะเติมด้วยซอสเทริยากิเลยนะครับผม ครับผม ใส่ซอสเทริยากิลงไปนะครับราดลงไปแบบนี้เลย นี่ครับมันจะอร่อยครับ ซอสเทริยากิตัวนี้จะหอมๆมันหวานนะครับผมอร่อยมากครับผม แล้วก็เติมไปด้วยนะครับนี่ครับมายองเนส ใส่ลงไปครับมายองเนสใส่ลงไปใส่เยอะ ใส่มากอร่อยมากใส่เยอะอร่อยเยอะ ครับผม มายองเนสเติมด้วยไข่กุ้งครับกรุบกรับกรุบกรับ กรุบกรับกรุบกรับอร่อยมากๆเลยนะครับผม นี่ครับไข่กุ้งนิดนึง เติมปุ๊บลงไปเลยครับกรุบกรับกรุบกรับอร่อยมากมาย บรรยายไม่ถูกครับผม นี่ครับใส่ลงไปครับ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยครับผม นี่ครับใส่ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆโอเคประมาณนี้ครับผมเสร็จแล้วครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับเพื่อนๆโอ้โห น่าทานสุดๆชุดต่อไปนะครับผม เสร็จชุดนี้แล้วตามมาด้วยครับผมเป็นข้าวห่อสาหร่ายไส้แซลมอนนะครับเพื่อนๆ ครับ ตามมาด้วย สาหร่ายไส้แซลมอนนี่ครับผม ข้าวห่อสาหร่ายไส้แซลมอนนี้ก็ตามมาด้วยครับผม จะมีข้าวกับแซลมอนนะครับผมข้าวกับแซลมอนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ข้าวกับแซลมอนข้าวก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆกำหนึ่งพอดี นี่ครับผม เกลี่ยข้าวครับไม่ให้ต้องเต็มหน้ามากนะครับผม ครับ นี่ถ้าข้าวน้อยเกินไปแล้วก็ใส่ข้าวเพิ่มข้าวนิดนึงนี่ครับ เกลี่ยข้าวก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ข้าวไม่ต้องเต็มหน้าครับผม แล้วก็ใส่แซลมอนลงไปครับ เสร็จเนื้อตัดแต่งของแซลมอนเรานี้นะครับผมใส่ลงไป ครับ ต้องห่วงครับผมถ้าใครชอบทานไส้แซลมอนนี่โคตรคุ้มคุ้มจริงๆคุ้มทุกสิ่งให้เลือกสรร คุ้มมากมายครับผม เพราะว่าแซลมอนเนี่ย ข้าวห่อไส้แซลมอนนี่จะใช้ปลาเยอะมากครับผม เยอะมากกว่าข้าวปั้นครับ นี่ครับ ห่อแบบนี้นะครับพันโบ๊ะก็ให้ครับผม1 2 3ครับเสร็จแล้วครับเพื่อน นี่ครับหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลยครับผมมาวางไว้ก่อนครับผม ห่ออีกเส้นหนึ่งครับผมเส้นหนึ่งจะได้8ชิ้นนะครับผมเส้นหนึ่งได้8ชิ้น2เส้นก็16คำครับผมโบ๊ะบะเลยครับผม คนชอบทานไส้แซลมอนนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆครับผมสุดยอดคือว่ามันจะหอมครับผมมันจะหอมหอมสาหร่ายไส้แซลมอนหอมมากๆเลยครับผมหอมโอ้โห เวลาเรากินเพราะว่าสาหร่ายนี่เป็นของเรามันเป็นสาหร่ายพรีเมียมนะครับผมเวลารับประทานเนี่ยมันจะหอมมากครับหอมมากๆเลย นี่ครับใส่ลงไป โบ๊ะบะครับผมนี่ ใครกินไส้แซลมอนนี่รับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับผมคุ้มแน่นอนนี่ครับใส่แซลมอนจุกๆเลยครับ โบ๊ะบะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าใส่ใหญ่แต่ทำคลิปนะครับผม ทำคลิปไม่ทำคลิปก็ใหญ่เหมือนเดิมครับผมนี่ครับผม ร้านเราเน้นคุณภาพครับผมคุณภาพต้องมาเป็นหลัก เรามีลูกค้าประจำเยอะครับผม อยู่ได้เพราะลูกค้าประจำครับทุกวันนี้ นี่ครับ ครับหั่นมือนี้ครับผมหั่นลงไป8จะได้ เซตหนึ่งจะได้8ชิ้น2เส้นก็16คำครับเน้นๆจุกๆครับผม บอกเลยว่าเน้นๆจุกๆ
ไม่รู้จะกินอะไรสักอย่างหนึ่งเราไปถึงบิ๊กซี ไปถึงโน่นเลย
นี่ครับผม ประมาณนี้เลยครับผม โอ้โหโบ๊ะบะครับผมเพื่อนๆ นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับผม ขอบคุณมากๆแล้วผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมเนี่ยโอ้โห อร่อยอร่อยครับแซ่บๆครับผมข้าวห่อไส้แซลมอน เขาเรียกว่ามากิครับมากิอร่อยมากๆนะครับผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปครับผมทุกคอมเมนต์ขอบคุณอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ thank you สับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด